กราบ รำลึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ขอกราบ ถวายความเคารพ พระวชิระวรคุณ ท่านเจ้า อาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม กราบนมัสการแล้วก็ นมัสการกับครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระสาธมิกทุกรูปสวัสดีน้องเนนเจริญพรท่าน สาธุชนทั้งหลายผู้มีศรัทธา มีความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะไม่ตก มาทำบุญใส่บาตรที่วัดศรีเป็นประจำก็ขออนุโมทนาด้วย วันนี้ <coughs> เราจะสังเกตว่า <coughs> อากาศวันนี้นี่ เย็นสบาย เข้าสู่ฤดูหนาว ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปฤดูกาลร้อนก็มาเป็นฝน ฝนก็เป็นหนาว ก็หมุนเวียนไป ในความเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ย ก็เมื่อเราเรากลับมามองตัวเอง เราก็เปลี่ยนแปลงเช่นกัน จากการที่เราเป็นเด็กเล็กๆแล้วก็โตขึ้นมา เป็นวัยเด็กโตเป็นวัยรุ่น เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนสูงอายุ อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็ <coughs> จะต้อง <coughs> จะสังเกตว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงไป ไม่คงที่ <coughs> วันเวลาก็เช่นกัน แม้แต่วัดศรีรัตนธรรมารามนี่ก็เช่นกันสมัยที่ สองห้าห้าหกที่เริ่มสร้างนั้นเนี่ย มาถึงวันนี้เนี่ยเข้า <coughs> สู่ปีที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันจากบ่อปลาก็ตอนนี้ก็มีทั้งโบสถ์วิหาร ศาลา สำนักเรียนบาลี แล้วก็อีกหน่อยก็จะมีอาคารผู้ปฏิบัติธรรม สถาน เรียกว่าเมนแล้วก็ศาลารอบๆเมนอะไรพวกเนี้ย อีกหน่อยก็จะมีพระองค์ใหญ่ นะ อยู่ที่สระน้ำ เพราะนั้นก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ตัวเราเองก็เช่นกัน ความเปลี่ยนแปลงของเรานั้นเนี่ย นำตัวเราเจริญรุ่งเรืองไปหรือไม่ ก็ต้องมาสังเกตพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อัจจยันติอโหรตาชีวิตัง ชีวิตัง เดี๋ยวขออภัย พยันติอโหรตา ชีวิตังอุปรุชติ ขอทวนอีกครั้งหนึ่ง อัจจยันติอโหรตาชีวิตังอุปรุชติ อายุขียติมัจจานังกุณทีนังวะโอทกัง ชีวิต ย่อมสิ้นไป วันคืนย่อมล่วงไปชีวิตย่อมหมดไป แล้วก็อายุของสัตว์ย่อมสิ้นไป เปรียบเหมือนน้ำ แม่แห่งแม่น้ำน้อยๆนะ พระเจ้าเขาตรัส เตือนพวกเราว่า สิ่งทั้งหลายที่มีความเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย แม้แม้จะเป็นทั้ง อายุเป็นทั้งชีวิตเป็นทั้งวันคืนเนี่ย ให้เรากลับมาดูว่า ชีวิตนั้นเนี่ย มันไม่แน่นอน แต่ละคนนั้นก็จะมีอายุก็ไม่เกินหนึ่งร้อยปี เพราะนั้นเนี่ย เมื่อเรามีโอกาสได้เกิดมา เป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ก็อยากให้ พวกเรานั้นน่ะ ก็ทำความดี ทำบุญกุศล ในส่วนของเวลาที่เหลืออยู่ เพื่อจะได้ เขาเรียกว่าเป็นเสบียง ในส่วนที่เป็นวาสนาบารมี ไม่ว่าเราจะไปเกิดภพหน้า ในภพใดก็ตามก็จะอยู่ในส่วนที่ ที่ดีแล้วกัน นะไม่ต้องลำบากมาก เราเองเนี่ย บางทีที่เราผ่านมาเนี่ย เราก็ทำทั้งผิดทั้งถูกนะ มีทั้งที่สิ่งที่เป็นสาระ แล้วก็ไม่เป็นสาระ แต่เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ย มันเป็นอดีตไปแล้วพระพุทธเจ้าเขาท่านบอกว่าอดีตก็ให้ละ ผ่านไปแล้วก็ต้องละละออกไป อย่าไปยึดติด นะให้อยู่กับปัจจุบัน อนาคตก็ยังเป็น ยังมีความที่ไม่แน่นอนก็อย่าไปกังวลมาก ทำปัจจุบันให้ดีแล้วเวลาที่เหลือของแต่ละคนเนี่ย ก็ไม่แน่นอน ถึงแม้ว่าจะบอกว่าโดยส่วนใหญ่อยู่ไม่เกินร้อยปี แต่ระหว่างทางนั้นก็ อาจจะมีเรื่องของ ความเจ็บป่วย หรือว่าอุบัติเหตุภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำให้เรา เสียชีวิตได้ นะ เพราะนั้นก็ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อม ที่บอกว่าเปลี่ยนไปทั้งหลายเนี่ย มันก็จะกระทบเรา เมื่อกระทบเรา เราก็จะต้อง เกิดความคิดความคิดก็จะไปเป็นวาจา วาจาก็ออกมาทางกาย ถ้าเป็น สิ่งที่ดี เป็นบุญกุศลก็ดีไป เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอกุศล ก็เสียหาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในท่ามกลางของความเปลี่ยนแปลง ในท่ามกลางของความขัดแย้ง นะที่ไม่เห็น ไปในทิศทางเดียวกันความเชื่อก็ต่างกัน เมื่อเราเป็นผู้ที่ยังไม่รู้จริง นะไม่รู้จริง เราก็ไม่ไปควรวิพากษ์วิจารณ์ มันเปรียบเสมือนกับคนไม่รู้คุยกับคนไม่รู้ มันก็ยังไม่รู้อยู่ดี เพราะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่ ภายในตัวเองให้มากเหมือนอยู่ในบ้านตัวเองให้มากอ่ะ อย่าออกไปข้างนอกมากออกไปข้างนอกก็ฟุ้งซ่าน ถ้าหากเราไม่มี สติที่เข้มแข็ง เราไม่สามารถควบคุมจิตใจของเราได้ สิ่งที่เกิดย่อมเอียงไปในทางอกุศล ในทางบาปเพราะว่า จิตของเรานั้น ลักษณะธรรมชาติก็เปรียบเหมือนน้ำ ย่อมไหลลงที่ต่ำเสมอ นะถ้าเราไม่ ดูแลไม่พัฒนาตน ในที่สุด ก็ต้องไปสู่ เขาเรียกว่าสิ่งที่ต่ำ ในการที่เราจะมี สติที่เข้มแข็ง มีพลังจิตในการควบคุม ตัวเราได้ ก็ต้องมาจากการฝึกฝน พระอาจารย์หลวงพ่อก็จึงแนะนำให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยอย่างไรก็ตามอย่าลืมทำสมาธิ นะ ทุกวันมากน้อยไม่เป็นไร แต่ขอให้ทำ เพราะอย่างน้อย เมื่อเรามีพลังจิตขึ้นมาเนี่ย ความเรียกว่าความเข้มแข็งของจิต การที่เราจะโน้มเอียงไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ก็จะสามารถเราเรียกว่าหยุดยั้ง สามารถทำให้ ลดน้อยลงได้ นะ เพราะอย่าลืมว่า จิตของคนเราเนี่ย มักจะชอบความสะดวกสบาย เมื่อสะดวกสบายมากๆเขาก็จะเพลิดเพลิน เมื่อเพลิดเพลินมากๆก็ไม่เข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เพลิดเพลินหรือสบายอยู่นั้นน่ะ ถูกหรือผิด แต่ขอให้สบายขอให้มีความสุข เหมือนการตอบสนองกิเลส นะเพราะนั้นทุกวันนี้ เราเองทุกคนก็ต้องต่อสู้กับกิเลส ก็คือความโลภโกรธหลง ส่วนใครจะต่อสู้ได้แค่ไหนก็ว่าไป วันหนึ่งอาจจะมีบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะมาพูดอะไรที่มันตรงเกินไป ในเรื่องของ พระธรรม เราก็ต้องเข้าใจว่า เมื่อ นานมากไม่ค่อยมีเมื่อมีมาปรากฏ มันก็เลยจะ รู้สึกว่า เกิดความขัดแย้งไม่พอใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา ดูแล้วฟังแล้วถ้ายังอยู่ในพระธรรมก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกถ้าสิ่งใดที่ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องไปรับเข้ามา ให้อยู่กับตัวเอง ไม่ไปสนใจวิพากษ์วิวิจารณ์ใครเพราะเวลาเราตายไปเราก็ตายไปคนเดียว นะบุญกุศลของคนอื่นเนี่ยไม่สามารถจะมาทำให้เรา ได้ดีได้ ก็อยู่ที่ตัวเอง พระเจ้าเขาถึงบอกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถนั่นเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครล่ะจะเป็นที่พึ่งแห่งเราได้ก็ตนที่พัฒนาแล้วฝึกฝนแล้วจึงเป็นที่พึ่งที่หาได้ยาก นะอย่าไปสนใจใครมากสนใจกับตัวเองแล้วก็อยู่ในกรอบของ พระรัตนตรัย แค่นั้นเองอาจจะหลงทางไปบ้างนิดหน่อยก็ ก็เป็นกันไปได้ทุกคนแหละ ก็เมื่อรู้แล้วก็ต้อง กลับมาในทางที่ถูกต้อง <coughs> ก็ มาวัดศรีก็ดีอย่างนี้แหละ <coughs> ได้มีโอกาส ได้ ทำทาน ได้รับศีลได้ทำสมาธิ ครบถ้วนทุกวันแม้ว่าจะคิดว่ามันเล็กน้อย ก็เหมือนฝนน่ะ ตกทุกวันพระอาจารย์หลวงพ่อบอกฝนฝนตกทุกวันน้อยๆแต่พื้นดินก็ชุ่มชื้นได้ นะดีกว่าตก มากๆวันเดียวแต่ว่าน้ำท่วม ฉะนั้นเราก็ต้องรักษาความชุ่มชื้นหรือคุณงามความดีในจิตใจของเรา ให้ดีที่สุดตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ มันไม่มากหรอก ทุกคนก็เดินเข้าไปสู่ ความตายนั่นแหละ เหมือนโคที่ถูกต้อนเข้าไปสู่คอก ไม่มีใครหลีกหนีพ้นได้ แต่ ท่านจะยอมรับได้หรือเปล่า ถ้าเรายอมรับได้ปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นธรรมดา ทุกอย่างมันเป็นไปตามความเป็นจริง เพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง นะ เปลี่ยนแปลงได้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องตามความเป็นจริง ก็สุดท้ายก็ ข <coughs> ออนุโมทนาบุญกับ ท่านทั้งหลาย ก็หวังว่าศรัทธาของท่าน ก็จะมั่นคง เมื่อศรัทธาท่านมั่นคง ท่าน <coughs> ก็จะเป็นส่วน <coughs> ส่วนหนึ่งที่ให้พระพุทธศาสนามีความยั่งยืนสืบไป แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ ความปรารถนาของพระอาจารย์หลวงพ่อ ได้เป็นไปตามประสงค์ แล้วก็ทำให้ วัดนี้วัดศรีรัตนธรรมธรรมารามแห่งนี้ได้พัฒนาไป สู่จุดมุ่งหมาย ให้ครบถ้วน และยังประโยชน์ให้กับพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาต่อไป ก็สุดท้ายก็ขอทุกคนมีความ เรียกว่า โชคดี มีความสุขความเจริญ มีความสมปรารถนาก็เพราะเหตุแห่ง การกระทำของท่าน ที่พระพุทธเจ้าว่า เยธัมมาเหตุปัปภวา ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ใครเป็นคนทำการกระทำก็ท่านทั้งหลาย ไม่มีใครทำให้ท่านได้นะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
สาธุ